สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้สวนปุญญิสาอินทรีย์พาทุกท่านมาอยู่ที่ สวนยางนะครับ ซึ่งพิกัดก็อยู่ที่บ้านสุขสำราญตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นสวนยางของเรานะครับ พามา ดูในวันนี้จะมาเก็บหน่อไม้นี่ครับผมหน่อไม้ ซึ่งเป็น ไผ่ที่เราปลูกไว้ได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับผม ไผ่ที่นำมาปลูกเป็นไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ สำหรับการปลูกไผ่ บริเวณสวนยางตรงนี้ก็เนื่องมาจากว่า ก่อนหน้านั้น เราปลูกยางแล้วมันไม่เกิดนะครับ บริเวณพื้นที่ ตรงนี้นะครับมันไม่เกิด เราใช้วิธีการนำไผ่กิมซุงนะครับมาปลูก ทดแทนนะครับ สรุปแล้วได้ผลดี ต้นและลำก็ค่อนข้างจะ ตรงและก็ ออกหน่อให้เราตลอดทั้งปีนะครับสำหรับ หน่อไม้ ของไผ่กิมซุงตรงนี้ก็ ไม่ได้วางระบบน้ำอะไรนะครับผมใช้วิธีการปลูก รดน้ำด้วย บัวรดน้ำในช่วงแรกตอนที่เราปลูกประมาณ เกือบ1 เดือนนะครับผมหลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ตาม ธรรมชาตินะครับ ในร่มเงาของสวนยางของเรานะครับผม หลังผ่านไปได้ประมาณ2 ปีมันก็เริ่มให้ผลผลิตในส่วนของการ ออกหน่อนะครับเราก็เก็บ เรื่อยๆนะครับ สำหรับลำนะครับก็มีโอกาสได้มาตัดหลายรอบนะครับเอาไปใช้ในส่วนของการทำค้างนะครับที่สวน ปลูกผักของเรานะครับก็ไผ่ส่วนใหญ่ก็จะมาตัดเอาจากที่สวนตรงนี้นะครับผม ซึ่งจากการปลูกในสวนยางนะครับก็จะทำให้ไผ่กิมซุงนะครับตรงนี้จะมีลำค่อนข้างจะ สูงและก็ตรงนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะ ยืดหาแสงนะครับ ก็จะทำให้เกิด ลำที่มันตรงและก็ สูงกว่าไผ่กิมซุงที่เราปลูกปกติบน พื้นที่ กลางแจ้งทั่วไปนะครับผมเนี่ยฮะ ลำก็จะสูงกว่าปกติและก็ตรงกว่านะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมและแฟนก็ได้มาช่วยกันนี่ครับ เรามาสางกอทิ้งไว้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ซึ่งหลังผ่านไป 1 สัปดาห์ ก็จะมาดูในเรื่องของหน่อครับว่า มันจะมีหน่อไหมหลังจากที่เรา ตัดแต่งกิ่งสางกอนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผม ซึ่งปกติแล้ว ไผ่โดยทั่วๆไปนะครับ ถ้าไม่ใช่ไผ่ที่มันออกนอกฤดูนะครับ มันก็จะไม่มีหน่อให้เรานะครับ ช่วงหน้าแล้ง แต่ที่นี่เป็นไผ่ ที่ เรียกว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับ มันก็จะมีหน่อให้เรานะครับ ถึงอาจจะไม่เยอะเหมือนตอนฤดู ฝนนะครับ แต่ว่ามันก็ ยังออกหน่อให้เราได้ ทั้งปีนะครับสำหรับไผ่กิมซุงตรงนี้นะครับผม ทั้งหมดที่ผมได้ปลูกไว้ประมาณ 20 กอนะครับ ก็ให้ผลผลิตต่อปีค่อนข้างสูงนะครับ เราตัดหน่อและอ้อลำไปใช้ประโยชน์ ซึ่ง มันก็ คุ้มค่า กับพื้นที่ที่เราปลูกเพียงแค่ไม่ถึงงานนะครับ ทั้งหมดที่ปลูกทั้งหมด 20 กอนะครับผม ตอนนี้อายุไผ่ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ปีกว่าๆนะครับ ก็เก็บ หน่อไม้มาแล้วได้ 3 ปีต่อเนื่องแล้วนะครับผม แล้วก็ ใช้ประโยชน์จากลำไผ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศการเก็บหน่อไม้ในช่วงหน้าแล้งนะครับสำหรับไผ่กิมซุงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บหน่อไม้นะครับ ไปดูบรรยากาศการเก็บหน่อไม้กันเลยครับผม สำหรับการตัดหน่อไม้นะครับ เราก็จะ ทิ้งให้ตาหน่ออยู่บริเวณใต้ ตรงที่เราจะตัดนะเพื่อให้เกิดหน่อไม้หน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ครับผมนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่เราได้เก็บ เมื่อสักครู่นะครับ จากนี้ไปก็จะ กลับไปแบ่งปันญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ ทำกับข้าวทานนะครับ สำหรับวิธีการตัดก็เช่นเคยนะครับ สำหรับผู้ที่อยาก ตัดหน่อไม้ให้ถูกวิธีก็สามารถย้อนไปดูในคลิปก่อนๆที่ผมได้ลงเอาไว้นะครับสำหรับการตัดหน่อไม้ยังไงให้ได้หน่อรุ่นต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนปุญญิสาของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ